เข้าข้างทางนะ โอ้ยหลบรถใหญ่แค่นี้รถเล็กเราต้อง เสียวขนาดไหน
ระวังหน่อย
นี่บรรยากาศนะคะ วันนี้วันที่15บรรยากาศของวันนี้ พากันขี่รถซาเล้ง ไปหาหลวงปู่ ถึงแดดจะร้อนแต่ลมก็เย็นเย็น ดูมือใหม่หัดขับรถนะคะ มือใหม่หัดขับรถ ไม่ชำนาญในการขับรถสักเท่าไหร่
เหมือนกันเหรอ รถแค่มันพ่วงมาเฉยหรอก ซ้ายขวาซ้ายขวา
นั่งนะเมื่อกี้นี้ พาเด็กนั่งรถ พ่วง ไปหาหลวงปู่
ไปหาใคร
พาเด็กสองน้อยสองคนนั่งรถพ่วงไปหาหลวงปู่
หานี่ยังไม่ได้มาเยี่ยมหาเลย หาปู ไม่มาเยี่ยมแก
บรรยากาศของเราวันนี้นะคะ ในช่วง 10 โมง แดดก็จะร้อนนิดๆแต่ด้วยความที่ว่าเราขับรถลมเย็น เปิดบรรยากาศใหม่อีกแล้ว
วิวชมวิววัวเยอะแยะ วัวควายเยอะแยะเนี่ย เห็นไหม เอาไม่ร้อนเลย
มันอึดอัดหน่อย เบสระวังขวดน้ำจะร่วงนะลูก
เอาขันที่ไหนวะเนี่ย ไม่ได้เอาขันมา
หา แก้วเอาข้างหน้า แก้วที่ปกติหลวงพ่อน่าจะมีหรอก
เฮ้ย ไม่ติดข้าน่าจะมีนะ
เออรถมารถ
ไป ได้ทำไมอ่ะถนนบักใหญ่หนึ่ง
โอ้เห็นบ่อแล้วอยากกระโดดลงไปเล่นน้ำ น้ำน่าเล่นมาก
ไม่เติมน้ำมันมาตัว ผ่านทางเดี๋ยวไปหาเติมข้างหน้าเอา เดี๋ยวที่นี่ก่อนเดี๋ยว
วัดอะไร อยู่ทางโน้น
สเวต สเวต
หนทางยังอีกยาวไกล คลิปนี้ยาวเป็นชั่วโมงแน่เลย นี่น้องบัว โอ้ย ถนนทางลูกรัง ไล่มันไล่อ้อย นั่งนิ่งเชียวนะลูก สัตว์ แต่ที่ไล่อ้อย
กับเส้นทางแบบ 80 90 ครับ ดูครับทุกคนครับ สมัยก่อนเนี่ยเป็นลูกรังสมัยนี้ก็ยังลูกรังครับ
โอ้
โอ้ ยอด เพราะมันทำทางกันยังไม่ถึงกันครับ แถวหมู่บ้านมันจะเป็นคอนกรีตกันหมดแล้วแต่ช่วงนี้ระหว่างหมู่บ้านยังไม่มีคอนกรีตเข้าถึง ก็ยังรองบอีกครับ อย่างนี้นะครับ มีลูกรังครับ สมัยยังเป็นเด็กๆก็ยังเป็นลูกรังครับนี่ 40 อัพแล้วยังเป็นลูกรังอยู่เลย
อันนี้อะไรอะไรไรข้าวโพดเหรอ
แล้ว ที่เปลี่ยนเป็น เดี๋ยวหมู่บ้านน่ะ
นู่นนู่น อันนู้นสวนแก้วมังกรอยู่ไกลๆ
อะไรแก้วมังกร
แก้วมังกรอยู่ไกลๆยังไม่มีลูก
ยังดี แล้วหมู่บ้านมันมีเป็นคนกรีดหมดแล้วก็ยังดีกว่า สมัยก่อน มีลาดยางบางพื้นที่ เหมือนทำไม่เสร็จทำไม่สุดนะครับพูดง่ายๆ ทำไม่เสร็จทำไม่สุด ทำหมดงบก็หยุดทำประมาณนั้น อันนี้เป็นลาดยางถ่าย นี่เป็นจะเป็นลาดยางเลยครับ ผมขี่อยู่เป็นรูปลัง ครับชีวิต บ้านนอกคอกนา สู้ไปครับชีวิตคนเราไม่แน่ไม่นอน วิวัฒนาการจากผู้ใหญ่บ้าน ซาเล้ง
รถผู้ใหญ่เหรอ
เราผู้ใหญ่ ขับรถเก่งได้เอาบ้างขับไม่เป็น
ขับได้อยู่แต่พี่กับลูกไม่กล้านั่งหรอก
โอ้ยเดี๋ยวก็ไปชนไปอะไรเขาเสียหายรถเขาอีก ทั้งเช้า
เพราะว่ารถเก๋งคันรู้สึกว่าจะไอ้นี่นะ จะเก่าไปหน่อย
เก่าไป
เก่าไปหน่อย ระบบมันไม่เหมือนระบบออโต้
ก่อนไหม ว่าน้ำมันมันซื้อ
ยังไงเดี๋ยวข้างหน้านี่เดี๋ยวก็มีน้ำมันขายบ้านเริงรมย์
ขับไปนี่ว่า มืดหมด คนเลย
เอ้า เจอแดดแบบนี้ไม่ดำก็ให้มันรู้ไป
ว่า ไม่มันเจอแดดลมแดดอะไรด้วยนะ เจอแดดแล้วก็ลมร้อนด้วย
ดีนะวันนี้ทาครีมกันแดดทั้งหน้าและแขนและตัว ไม่ค่อยเกรียมเท่าไหร่
เปียกระทาไม่เหรอ
โรงเรียนบ้านเริงรมย์นะคะ โรงเรียน ปีนี้มาไม่มีการแข่งฟุตบอล ปีที่แล้วหรือปีไหนนะมาเจอเขากำลังแข่งฟุตบอลกันอยู่
บ้านเริงรมย์สมัยก่อน เตะเดิมพันอยู่แถวนี้แหละครับ เปลี่ยนไป ก็ไม่เปลี่ยนเท่าไหร่ เหมือนเดิม นี่เป็นลูกลังอยู่เดียว
ต้นมะม่วง สุกคาต้นเลย
ไม่เจอน้ำมันก่อนนะเมื่อกี้เนี่ย ถึงบ้านเราไหมเนี่ย ไม่เสียงานเข้าเลยเนี่ย
มันมีร้านขายน้ำมันอยู่นี่
ไม่จอด
เคยแวะซื้ออยู่นะข้างหน้านู่นหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ตรงนี้เหรอ
เออเป็นน้ำมันขวดอ่ะ
เนี่ยเมื่อกี้มีน้ำมันขวดอยู่เมื่อกี้ เบิร์นระวังหล่นลูก
โอ้ย
มีแต่ รถ ขับพ่วงขับ ผล อะไร
ยังไม่สุดเส้นทางหรอก ไปกันเรื่อยๆ
เส้นทางมันรันทดครับ พี่น้อง ลำบากมากครับบ้านนอก ที่ไหนก็ไม่มี ลูกรังเหมือนเดิม จะเป็นป่า ห้วยครับแถวเนี้ยเป็นป่าห้วย ป่าห้วย ครับเนี่ยเป็นสะพาน ป่าห้วยสองฝั่ง ไปเรื่อยๆครับ ปลายทางครับปลายทางยังอีกยาวยาวไกล ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับชีวิตผมเป็นอย่างนี้ ไม่มีรถไม่มีเรือกับคนอื่นเขาครับไปไหนก็ลำบาก อาศัยแต่คนอื่นเขา นี่ก็อาศัยยืมซาเล้งเขามาขับมาขี่ก่อน ไปหา หลวงปู่ครับหลวงปู่อยู่วัด คนละหมู่บ้านกัน บ้านไกลครับ จาก ทางตรงนี้ไป ข้างทางครับ ทำมา ปีแล้ว10 ปีแล้วยังไม่ทำไม่ทำเลยครับ ผมก็หมดที่ยังไง ไม่อะไรครับ แต่ระหว่างนี้มันก็เป็นลูกรังไป ข้างหน้ามันจะเป็นลาดยาง เข้าหมู่บ้าน ทำเร็วๆนี้บ้านกันนี่ไม่ได้ จะว่าจะไม่ทำ จบ ไป จะได้ ขับสะดวกหน่อย ลำบาก ทางมันเป็นบ่อครับเวลาฝนตก นี่แหละครับ รับชะตากรรม เอาลำบาก ปากของแท้ครับ ของแท้จริง อยากให้เพื่อนได้รู้ครับว่า แต่บ้านนอกมันลำบากแค่ไหนครับเพื่อนอากาศก็ร้อน เส้นทางก็ แต่ถนนหลักถนนใหญ่เขาทำดีนะครับทำ8 เลนนะครับ นั้นก็โอเคอยู่แต่ว่าตามซอกซอยตามหมู่บ้านเนี้ยมันยังไม่เจริญครับ ถนนใหญ่เขากำลังทำโอ้ทำดีมากเลยครับถนนใหญ่ ทำ8 เลนแล้วกำลังทำกันอยู่ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ตามซอกซอยตามเข้าหมู่บ้าน หมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ครับผม ก็จะเป็นลาดยางนะครับ ทางเข้าหมู่บ้านมันจะเป็นลาดยาง แล้วทำไมเขาไม่ทำลาดยางอย่างนี้ให้มันสุดไปฝั่ง ให้มันไปจบอีกฝั่งนู้น ก็งงเหมือนกัน งบหมดหรือไม่มีใครมาทำต่อ ก็ไม่เข้าใจ เส้นทางยาวไกลครับมองไปไกลๆนะ เขตหมู่บ้านคนเลยครับเดี๋ยว ไปเรื่อยครับ ไปกันต่อครับ มันก็จะหมดแล้วไม่รู้จะถึงหมู่บ้านหรือเปล่า ลืมเติมน้ำมัน <laughs> ได้ก็ได้เลย เข้าหมู่บ้าน 3 โลเลย ลาดยางก็
เบียด
ใช้ความเร็วได้ครับ
เบียด เบียด
ความเร็วได้
เห็นหน้าพ่อไหม
เร็วได้ เป็นไทยที่ครับว่าขับยากครับรถพ่วง ขับไม่ได้รถพ่วงคว่ำได้เลยนะครับ ครับรถดูดี แต่เราไม่ได้ชำนาญเนาะ ก็ร้านค้าได้ป่ะ
เออแหละ
ซื้อของไม่ให้พักก่อน อะไรบ้าน
ซอยนี้เหรอ ซอยนี้หรือซอยนู้น
นี่แหละ มีกระบะจอดอยู่หลาย เออมี นั่น แต่ว่าวันนั้นน่ะมันเป็นรถไอ้นั่นเนาะ